เลยนางรำสวยงามมากเลยนะครับ กฐินต่อละกองต่อละสายนะครับ เชิญเลยนะครับเดินตามกันมาเรื่อยๆจะตามกันมาเรื่อยๆเลยนะครับ
เหตุในการให้ทาน บางคนให้ทานก็นึกว่าทานเป็นการดี บางคนให้ทานก็นึกว่าเขาให้แก่เราแล้ว บางคนให้ทานก็นึกว่า
ลูกดังเร็วๆไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ
เขาจะให้ตอบแทน บางคนหวังได้จึงให้ทาน
เดี๋ยวเราจะต้องไป
บางคนให้ทาน ก็นึกว่า
นับรอบให้ดีๆนะครับเชิญเลยนะครับไปเลยไปเรื่อยๆเลย
เราหากินได้ ชนเหล่านี้ หุงหากินไม่ได้ เราหากินได้ จะไม่ให้ทานแก่ชนเหล่านี้ ผู้ไม่หุงหากินไม่สมควร บางคนให้ทานเพราะนึกว่า เมื่อเราให้ทานนี้แล้ว จิตย่อมเลื่อมใส ความเบิกบานใจ ความดีใจ ย่อมเกิดตามลำดับ บางคนให้ทานเพราะนึกว่า เมื่อเราให้ทานกิตติศัพท์อันงามย่อมฟุ้งไป บางคนให้ทานเพราะนึกว่า มารดาบิดา ปู่ย่าตายาย เคยให้มาเคยทำมาเราไม่ควรทำให้เสียประเพณี บางคนให้ทานเพราะนึกว่า เราให้ทานนี้แล้ว เมื่อตายไปจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ บางคนให้ทานเพื่อประดับจิตปรุงแต่งจิต บางคนให้ทานเพราะชอบพอกัน บางคนให้ทานเพราะโกรธ บางคนให้ทานเพราะหลง บางคนให้ทานเพราะกลัว บางคนให้ทานแก่ผู้มาสู่ถิ่นของตน ให้ทานแก่ผู้เตรียมจะไป ให้ทานแก่ผู้ป่วยไข้ ให้ทานในสมัยข้าวยากหมากแพง ให้ข้าวใหม่และผลไม้ใหม่แก่ผู้มีศีลก่อน ภิกษุทั้งหลายนี้แลเหตุในการให้ทาน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ทานบุคคลพึงให้ในที่ไหนหนอ มหาราชจิตย่อมเลื่อมใสในที่ใด พึงให้ในที่นั่น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ทานที่ให้แล้วในที่ไหนจึงมีผลมาก มหาราชทานให้ในที่ไหนนั่นเป็นข้อหนึ่ง และทานที่ให้แล้วในที่ไหนจึงมีผลมากนั่นเป็นอีกข้อหนึ่ง มหาราชทานที่ให้แล้วแก่ผู้มีศีลแลมีผลมาก ทานที่ให้แล้วในผู้ทุศีลหามีผลมากไม่ สิ่งที่ทุกคนปรารถนาจะได้ คหบดี ธรรม10ประการนี้ น่าปรารถนา น่ารักใคร่น่าพอใจ หาได้ยากในโลก ธรรม10ประการเป็นอย่างไรเล่า คือขอโภคทรัพย์จงเกิดขึ้นแก่เราโดยทางธรรม นี้เป็นธรรมประการที่หนึ่ง อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่น่าพอใจหาได้ยากในโลก เราได้โภคทรัพย์ทั้งหลายโดยทางธรรมแล้ว ขอยศจงเฟื่องฟูแก่เราพร้อมด้วยญาติและมิตรสหาย นี้เป็นธรรมประการที่สอง อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่น่าพอใจหาได้ยากในโลก เราได้โภคทรัพย์ทั้งหลายโดยทางธรรมแล้ว ได้ยศพร้อมด้วยญาติและมิตรสหายแล้ว ขอเราจงเป็นอยู่นาน จงรักษาอายุให้ยั่งยืน นี้เป็นธรรมประการที่สาม อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่น่าพอใจหาได้ยากในโลก เราได้โภคทรัพย์ทั้งหลายโดยทางธรรมแล้ว ได้ยศพร้อมด้วยญาติและมิตรสหายแล้ว เป็นอยู่นานรักษาอายุให้ยั่งยืนแล้ว เมื่อตายแล้วขอเราจงเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ นี้เป็นธรรมประการที่สี่ อันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจหาได้ยากในโลก คหบดี ธรรมสี่ประการนี้แหละ น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจหาได้ยากในโลก คหบดี ธรรมสี่ประการนี้ ย่อมเป็นไปเพื่อให้ได้ธรรมสี่ประการ อันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจหาได้ยากในโลก ธรรมสี่ประการเป็นอย่างไรเล่าคือ 1. ศรัทธาสัมปทาความถึงพร้อมด้วยศรัทธา 2. ศีลสัมปทาความถึงพร้อมด้วยศีล 3. จาคะสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยการบริจาค 4. ปัญญาสัมปทาความถึงพร้อมด้วยปัญญา คหบดี ก็ศรัทธาสัมปทาเป็นอย่างไรเล่า อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ย่อมเป็นผู้มีศรัทธา เชื่อปัญญาตรัสรู้ของตถาคตว่า เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เป็นผู้ไกลจากกิเลส เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ คหบดี นี้เรียกว่าศรัทธาสัมปทา คหบดี ก็ศีลสัมปทาเป็นอย่างไรเล่า อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้เว้นขาดจากปาณาติบาต เป็นผู้เว้นขาดจากอทินนาทาน เป็นผู้เว้นขาดจาก กาเมสุมิจฉาจาร เป็นผู้เว้นขาดจากมุสาวาท เป็นผู้เว้นขาดจากการดื่มน้ำเมา คือสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท นี้เรียกว่าศีลสัมปทา คหบดี ก็จาคะสัมปทาเป็นอย่างไรเล่า อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ มีใจปราศจากมลทิน คือความตระหนี่ อยู่ครองเรือน มีการบริจาคอันไปอยู่เป็นประจำ มีฝ่ามือชุ่ม ยินดีการสละ เป็นผู้ควรแก่การขอ ยินดีในการให้และการแบ่งปัน นี้เรียกว่าจาคะสัมปทา คหบดี ก็ปัญญาสัมปทาเป็นอย่างไรเล่า บุคคลมีใจอันความโลภอย่างแรงกล้า คืออภิชฌาครอบงำแล้ว ย่อมทำกิจที่ไม่ควรทำ ละเลยกิจที่ควรทำ เมื่อทำกิจที่ไม่ควรทำ และละเลยกิจที่ควรทำเสีย ย่อมเสื่อมจากยศและความสุข บุคคลมีใจอันพยาบาท ถีนมิทธะ อุทธัจจะกุกกุจจะ อันวิจิกิจฉาครอบงำแล้ว ย่อมทำกิจที่ไม่ควรทำ ละเลยกิจที่ควรทำ เมื่อทำกิจที่ไม่ควรทำ และละเลยกิจที่ควรทำเสีย ย่อมเสื่อมจากยศและความสุข คหบดี อริยสาวกนั้นแลรู้ว่า อภิชฌาวิสมโลภะ ความโลภอย่างแรงกล้า เป็นอุปกิเลส โทษเครื่องเศร้าหมองแห่งจิต ย่อมละอภิชฌาวิสมโลภะ อันเป็นอุปกิเลสแห่งจิตเสียได้ รู้ว่าพยาบาท ความคิดร้าย ถีนมิทธะ ความหดหู่เซื่องซึม อุทธัจจะกุกกุจจะ ความฟุ้งซ่านรำคาญ วิจิกิจฉา ความลังเลสงสัย เป็นอุปกิเลสแห่งจิต ย่อมละเสียซึ่งสิ่งที่เป็นอุปกิเลสแห่งจิตเหล่านั้น คหบดี เมื่อใดอริยสาวกรู้ว่าอภิชฌาวิสมโลภะ เป็นอุปกิเลสแห่งจิตดังนี้แล้ว เมื่อนั้นย่อมละเสียได้ เมื่อใดอริยสาวกรู้ว่า พยาบาท ถีนมิทธะ อุทธัจจะกุกกุจจะ วิจิกิจฉา เป็นอุปกิเลสแห่งจิตดังนี้แล้ว เมื่อนั้นย่อมละสิ่งเหล่านั้นเสียได้ อริยสาวกนี้เราเรียกว่าเป็นผู้มีปัญญามาก มีปัญญาหนาแน่น เป็นผู้เห็นทาง เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยปัญญา นี้เรียกว่าปัญญาสัมปทา คหบดี ธรรมสี่ประการเหล่านี้แล ย่อมเป็นไปเพื่อให้ได้ธรรมสี่ประการ อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ หาได้ยากในโลก ภิกษุทั้งหลาย การแสดงธรรมบ่อยๆ แก่บุคคลผู้ต้องการ ผู้เงี่ยงโสตลงสดับ นี้เลิศกว่าการพูดถ้อยคำอันเป็นที่รัก คหบดี กามโภคีผู้นี้ควรสรรเสริญโดยฐานะทั้งสี่ คือ ควรสรรเสริญโดยฐานะที่หนึ่ง ในข้อที่เขาแสวงหาโภคทรัพย์โดยธรรม โดยไม่เกียจคร้าน ควรสรรเสริญโดยฐานะที่สอง ในข้อที่เขาทำตนให้เป็นสุข ให้อิ่มหนำ ควรสรรเสริญโดยฐานะที่สาม ในข้อที่เขาแบ่งปันโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญ ควรสรรเสริญโดยฐานะที่สี่ ในข้อที่เขาไม่กำหนัด ไม่มัวเมา ไม่ลุ่มหลง มีปกติเห็นโทษ มีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออก บริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้น คหบดี กามโภคีผู้นี้ควรสรรเสริญโดยฐานะทั้งสี่เหล่านี้ คหบดี กามโภคีจำพวกนี้ เป็นกามโภคีชั้นเลิศ ชั้นประเสริฐ ชั้นหัวหน้า ชั้นสูงสุด ชั้นบวร กว่ากามโภคีทั้งหลาย เปรียบเหมือนนมสดเกิดจากแม่โค นมส้มเกิดจากนมสด เนยข้นเกิดจากนมส้ม เนยใสเกิดจากเนยข้น หัวเนยใสเกิดจากเนยใส หัวเนยใสปรากฏว่าเลิศกว่าบรรดารสอันเกิดจากโคทั้งหลายเหล่านั้น ข้อนี้ฉันใด กามโภคีจำพวกนี้ ก็ปรากฏว่าเลิศกว่าบรรดากามโภคีทั้งหลายเหล่านั้น ฉันนั้น